ถอดสลักหรือยัง
7
ถอดสลักหรือยังถอดสลักหรือยัง
9 10
23 24 25 26 27 28
9 10 31
ไว้ก่อน
คอยก่อน
ไปเรื่อยๆนับไป นับไปนับไปก่อนนับไป
8
9 10
11
12
3
4
5 6 7
ยิง
ไม่เห็นดอก
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นป่ะเห็นป่ะสายไฟเห็นไหม
ไหนไหน ผมบ่เห็น
สายไฟเห็นไหมเลย
โอ้สุดยอดสุดยอด
ยิงไปแล้วนะครับยิงไปแล้ว
เกือบไปแล้วครับครู
ยิงไปแล้วนะครับยิงไปแล้ว
ฐานดวมพูด ดูพี่ใหญ่ปืนเมื่อคืนขึ้นก่อนปืนเรายิง
คืนก่อนปืนเราคืนก่อนนะ
นี่
บังไฟลูกที่สอง
แล้วลูกที่ตกมันจะเป็นหัว ไม่ เรือเลยด่าง
สู้ๆครับ แน่นอึก
ปืนน่ะเกือบล้มกระโดดขึ้นมา
แน่นอึกแน่นอึก
ดากยกฐานยกขึ้นลงไม่เลย
ฐานบ่เนี่ย เอียงเอาเขียน
เอียงเลย
โอ้ยบ่ฮู้จักไอ้ซั่นแล้วนี่ส่งกันเนี่ย ทางหุ่นก็ได้ โอ้ ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว โป่งปังโป่งปังโป่งปังเลยทางผม
เสียงมันแน่นมาก
ตั้งกล้องปรับปืนไว้
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
อย่าไปคุยรอบบ้านเลิกเบียกเงินแหละ
เอ้า
เมื่อคืนนี่แหละยิงเห็นบอกลุกมาเพื่อเบียดนะ ก็แล้ว ก็มึงดู
นี่ฮะเบียดก็ได้บ่แม่นแนว นี่บ่พ้นยิงนี่บ่พ้นยิงมือยิงได้นี่ฮะ มือยิงได้นี่ฮะ
ที่มาบอกยิง
ยิงแม่นบ่บุ
วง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 เสียงเพลงออก
สิ่งภาพข้างหน้าไปเลย เอาเครื่องทำไมเขานี่
พอ บ๊ายบายบ๊ายบาย ยิงจบหมู่สองยิงจบ